มันเกิดที่ไหนครับเนี่ย
บ่มีต้นไม้เลย
อ้าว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 เชนี่
ไปละกูไปหาต้นไม้ก่อน
<laughs> เชนี่เดะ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 โดน
อ้อยก็มีแล้ว ว่ายน้ำข้ามเกาะไปหาต้นไม้แล้วกูสิมาอยู่เกาะนี้
อ้าว
ห่างไกลความเจริญดี
<laughs>
คือประเทศไทยไอ้เหี้ยเฮ้ยข้างหน้า
เพศไทย
มึงเห็นอยู่บ่
ไทย
เกาะซ้ายอ่ะ
ก็ใส่ อ๋อเห็นไปหนาไป
เออ กูจะมาอยู่เกาะนี้แหละ เดี๋ยวขอหาใหม่ก่อน
อันทำไมนายยืนนิ่งจังเลยอ่ะไม่ขยับ
นิ่ง นิ่งแม่งกูว่ายน้ำเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงบักไอ้สัตว์
<laughs> อ้าวเน็ตกูดี
เหี้ยเอ้ย กูยังบ่เห็นไผอยู่เลยนะ กูว่ายน้ำอยู่นี่ ต้นไม้เออกูอยู่เกาะนี้เลยดีกว่าเกาะนี้มันสูงดี
<laughs> ประมาณแบบเอ่อไงอ่ะ
แม่ง
โอ้โห จะตามไปนะครับคุณเน็ตเกมเมอร์ครับ
เออขอให้โชคดี กูไปละ
นายสัตว์หีเด้
มึงอยู่ไสวะ
ได้เจอ
โอ้ ยืน เอ เอฟ เค ไอ้บอย เอ เอฟ เค ยางอยู่เหี้ย
มึงไอ้เอเค
กูอยู่นี่ไอ้สัตว์
อ้าวเหรอ
กูอยู่เกาะตัดไปอะไรเหี้ย จะตัดใหม่เหรอ
เน็ตเน็ตดีเล่หรือว่าจังไดนะ
ไปกับมึง <laughs> ผมไปกับกูกูยังเห็นมึงอยากขยับอยู่เลย
เน็ตดีเล่
โอ้ย
เน็ตดีเล่
บ่มักมาอยู่หม่องโล่งๆมีรถเสียงรถเลยวะ เฮ้ยเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลยเย็ดเข้มีต้นไม้พร้อมเซ็ตกู บ่เหลือ
อ๋อเข้าเกมใหม่ไหมมันบั๊กว่ะ
บ่บ่บ่
เจดี
กูสมบูรณ์ละ
โอ้โบนาเลยฮะ เอาล่ะผมขึ้นมาก่อนคุณแล้ว
ขึ้นอยู่ไส
เหี้ยเน็ตกูบัก
ออกเขาไหม
โอ้โหบัก
คนสั่งห้องออกแล้วมึงชิบหายแท้ๆละ
ขออนุญาตเอ่อ หยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
กูหาทำแบบ
เหี้ยโอ้โห
โอ้สุดยอดเสียงรถไอ้เหี้ย
เอา
สุดยอดครับ เอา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 แหลกไอ้เหี้ยเข้าเกมใหม่แอกแหลกไอ้เหี้ย This is a lag
อีซีดอ่ะไม่ที่ไม่ไม่เจออะไรเลย โอ้
กูสิไล่มึงไปอยู่กองขางอยู่
<laughs>
เหี้ย
สัตว์
มีสองกอเอากูยกก้อนนี่เลยเดี๋ยวกูไปอยู่ก้อนนั้น ไปละ
ดูสภาพด้วยเข้าเกมหรือยัง
เห็นเห็นตื้อเลยเด้ เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวขับเรือไปรับไอ้เหี้ย สิพยายาม
มึงใช้เขาว่าจะพยายามโอ้โห
เสียงสกิลตันไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันไม่มีหรอกนายคิดไปเอง
ใจเหี้ยแล้วไอ้สัตว์แกลกแกลกแกลกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เหมือนที่นายคิดกับเขาไปเองนั่นแหละ โอ
อ้าว้
สุดยอดเกม บักใดบักดี
เป็นยังอีก
อย่าคุณใส่บ่ได้คุณใส่บ่มีกอดโอ้โห ค้างด้วยนะประเด็น
กลัว กลัวมึงมีปัญหาละ บ่ได้เป็นเกมมึงมีปัญหาละ เอาอยู่ไสเอา
แป๊บนึงกูออกเข้ามาก่อน
เอา ไอ้เหี้ยนี่กำลังสิไปรับ เขามาดิ เขาเขาออกออกแลกในเหี้ย แลกจริง
หมดแล้ว กูลืมกูลืมเปิดโปรแกรม
ฮะ
ลืมเปิดโปรแกรม
เวนเอ้ย
โอ้
เกิดเขามายัง
อ่ะอ่ะอ้าวโซ่หายครับ อ่ะกำลังเข้าครับกำลังเข้า
อืม เออกู อยู่ไสวะ
ผมหายตัวอยู่
โอ้ มึงหันหลังมาดิ หันหลัง
อืม
อืม
มาสักทีไหนวีน
เฮียบอกว่ามึงอยู่ไก่เฮียเขาเขาออกออกก่อนแล้วเออตาย
ว่าตายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
อ้าวขึ้น
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออ ไอเวนไอเวนไอเวนไอ
ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ
ตีไอเหี้ยขึ้น
โอ้โห
ไอสัตว์ยิงหิวเข่าอยู่ขึ้นยัง กดเคกดข้างอยู่เรือ
ข้างเลยบ่
เออมันจะมีขึ้นว่าข้ามว่าขึ้นเรืออยู่
อืม
อยู่นิ่งเออเอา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 
เดี๋ยว ขอโทษครับ
เออ โอ้ยโคตรลั่นทดไอ้เหี้ยอะไรอย่างนี้เอากูจะไปส่งมึงเกาะอยู่นี่แหละ
เออขอบใจ
กูจะไปอยู่เกาะหัน
ชีวิตโคตรลั่นทดแต่เอาจริงๆ
เอา ขึ้นฟังอย่างปลอดภัย เอาลง
เนี่ย
เอาลงกูจะไปอยู่เกาะพุ่น
หวย
ออกยัง
ออกไงวะออกออกไงวะออก
อ่า อ่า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 
เอ้ยออกเดี๋ยวอ่ะ
อ่า มึงอยู่ซื่อมันจะมีคำว่าออกจากเรืออยู่
เอออ่ะ
อืมบายบายเหี้ยไปไอ้สัตว์
เดี๋ยว
สายจอยเหี้ย
เดี๋ยวไปเจอกูยอดยอดเอาใหม่ไปขาเหม่งเล่น
เอ้ยเหี้ยมาเฮ้ยไอ้สัตว์กูไปละ
อ่ะ อ่าได้เจอกัน เจอกันอ่ะ อีกแล้ว
เป็นยังอีก มีแต่ปัญหานะปกติล่ะ
กูว่ามึงไปฮอตสปอร์ตนะจะดีกว่านะ
บอ ของกูแบตเบิดไว เป็นหยังมึงเป็นหยังเออนะ อธิบายปัญหาให้หมอฟังดิ
ก็ประมาณแบบ เกมดีเล่โอ้โห
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยเห็นไปเห็นมาจากนั้นมันกับทุกอย่างก็ดีขึ้น
เกมดีเล่
กูก็พ้องเพื่อนเป็นมาละ
เกมดีเล่ครับพี่น้อง
นะมึงอยู่ก้อนนั่นแหละกูอยู่ก้อนนี้
ได้ได้ได้
คอยโชคดี
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอคนไปกวน
ไอ้เหี้ยมาดิ เซอร์พีพีอะไรสัตว์
อ่าก็มาดีแป๊บนึงไม่มีอาหารไม่มีอาหารแดกเลยอะ
ไอ้เหี้ยสัตว์มีบักหลายบ่มีอาหารเนี่ย
เป็นไง
สุดยอดครับวิชีวิตเอาเอาชีวิตรอดไอ้สัตว์
สุดยอดซีรีส์
กูยังบ่มีสัตว์เลยเหี้ยเอ้ย
สุดยอดซีรีส์การเอาชีวิตรอดเนี่ย
อืมจะตายพ่องตาย ไปหาหลักทรัพยากรแป๊บ ได้เวลาครับมุย
แป๊บนึงขาแผลละอย่าบาดนะอย่านะ
เออกูสิ Assassin's Creed ให้มึงเบิ่ง
ก็ ไม่ดรอปเนื้อด้วย
อืม
เจริญพร
มึงขายยัง มึงขายยังบอดอมเหนือมึงอะ
หนู
เออเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขโมยของด้วย
ขโมยของแมงไอ้เหี้ยกูยังบ่มีสัตว์อยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยกอกูไอ้เหี้ย
ไอ้แมว เกลียดเกมเล่
อืม อืมไอ้เหี้ยมาอยู่กลางจอกูอีก อ่ะ เออสุดยอดไอ้เหี้ย ก็ได้เวลาขามุย ไปละไอ้เหี้ย ได้แล้วแดกละไปละ
คุย
ขอบใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยลมแห้งจังวะ ลมเขาไม่เป็นสิ่งที่บดี ใช่
ใช่ลมเข้ามาเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ทางที่ดีคือขอซัดตามมึงสักเปรี้ยง
อิ มาดิไอ้เหี้ยตามทันนะไว้ไอ้เหี้ยแม่งอยู่คนละฝั่งเลยไอ้เหี้ย โบพี่สัตว์เลยวะซาบอสปอร์ตเลยวะ สร้าง
What the fuck
ภารกิจวันนี้คือสร้างบ้านครับสร้างบ้านให้ได้หลัง เดียว
What the
บักกระดาษกับมีแต่ปัญหานะมึงเนาะ คนมีปัญหาเกมมิ่ง
มึงควรตั้งชื่อช่องว่าปัญหาเกมมิ่งเลย
อืมไปละ
มันง่ายกว่านะเอาดีๆ
กูได้แนวละ วิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยวัวเกิดดิเก้เขาเขาโชคดีแต่ว่า
ขอวัวหน่อยได้ไหมครับพี่
<laughs> วัวกอมึงมึงกับขาไปแล้วดิ
วัวดอกเนื้อไม่ดอกเบี้ยอะไรเลย
กลัวมันอดตายแถว กูก็จะตายแล้วเหมือนกันเนี่ย
เอ้า เออดอกก็พี่เนี่ย
เออ เป็นคนที่มีปัญหากับโทรศัพท์เจ้าของไลน์นะมึงเนาะ เฮีย
บอกได้ว่าขวดมีปัญหาเอาดีๆ
เอาละกูได้อุปกรณ์ครบละได้เวลาทำเมือง
เดี๋ยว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 
อย่าวะ
มันต้องมีเกี่ยวกับเออแบบ
ก็นั่นอุดมสมบูรณ์ของกูอีกนะ
อีกแล้ว
เย็ดเข้จะทำ
คนมีปัญหาเกมนี้
โอ้ยกูยังบ่มีปัญหาอยู่
โอ้
เอาค่อย
มันเป็นน้ำเกมที่โทรศัพท์กัน
ไปกับมึง <laughs> ไปกับมึงเลยอ่ะไม่เกี่ยวกูเลย
ไม่ไม่ไม่มึงอะไร ถ้าเป็นพ่อมึงมึงคิดว่าทำ
ได้แล้วได้แล้วกูได้เตาละ ไอ้เหี้ยฝั่งนั้นได้อะไรบ้างวะ
เด็กแค่หิน
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลย
เด็กหิน
ทานกูยังบ่มีอยู่อ่ะ เดี๋ยวเวลาหาทำแบบจริงจัง
ไม่มีที่อะไรเลยแต่หิน
เป็นก้อแบบ ทุรกันดารจริง นายกแม่งแย่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ช่องบินครับพี่อย่านะ
เดี๋ยวมันมีจะมาเคาะประตูหน้าบ้านด้วย
เออกอกอกสวัสดีครับ
ว้าวจะค่ำแล้วไอ้เหี้ยอุ้ยไก่คือเยอะแต่ว่าก็กู
โคตรแน่
โอ้ย แม่งคนละฝากกันเลย
เดี๋ยว นี่เตาเผา
แต่มึงมาบุกคือบ้านกูนะกูบ่ไหวนะมึงแท้
เออได้ แล้วสิ โอ้คนมีปัญหาเกมนี้
เป็นยังเงี้ย มีแต่ปัญหาเด้อมึงอ่ะ
แต่หามีแค่นั้น
อุ้ยค่ำแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคาบทานก่อน
ค่าทานจากในบอลลืมสูตรอ๋อ ที่
อืมถ่านไม้ไง ตัดไม้เกมมิ่ง ร้อนหลังเกมมิ่ง
ร้อน
ฟังนั่นแม่งต้นไม้มันคือยังครบสามสิบสองไว้อะ
น่าจะมีเสียงเกินไป
อืมขอได้ทอดหนึ่งกับภูมิใจละ
โอ้โหบัก เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเป็นคนมีปัญหาของแท้เหี้ยมีปัญหาจริง
เหี้ยนี่จะบักโอ้
ๆกูว่าโทรศัพท์มึงน่าจะบั๊กมากกว่าไอ้เหี้ย
ที่จะบักโอ้โหเน็ตเน็ตปากดีก็เกินเลย
โอ้สุดยอดมาขับรถตอนนี้สุดยอด
ที่จอดจริงๆครับเพราะว่าเราอัดกลางถนนนะครับคุณผู้ชม
ไอเวน
ใช่โอเค เราอัดกลางถนนนะถ้า
อืมเฮียเจ้าน่ะก็ถึกตายเลยเจ้าน่ะก็ถึกส้นตายแล้วบ่ต้องมีปัญหาดอก
อะไรก็ไม่ต้องตกใจ
อ่ะ
กลัวสุดท้ายจะเป็นนางข้างถนนเลยละ
ว้าวเรามีท็อตแล้ว วัฒนธรรมใหม่
เอาไม้ไปเผาได้ไหมครับ
วัฒน วัฒกรรมนวัตกรรมของก่อนนี้
ซอมบี้ไม่เกิดเลย
โอ้เกิด <laughs> มึงแค่ยังบ่เลาะมึงยังบ่มึงบ่ยางเลาะเออ อุ้ยนวัตกรรมนี้มีท็อตแล้วก่อนนั้นยังไม่มีเฮียอะไรเลยเฮียแมงมุมก่อนนั้นน่ะ ระวังตัว
กูว่าโทรศัพท์กูบัก
ไม่บักอะไรเฮีย โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ อีกสักหน่อยนะรถสิบล้อชนหัวกูเต่าไปนี่ ดังวะนี่
ไม่แปลกไม่แปลกครับพี่
เอ้าซอมบี้เอ้ยโมเมน
อ้าวสวัสดีจ้าอีหนู
มา
อ้าว
กูได้เบ็ดตกปลาละ
อ้าว ผมบัก
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
อืมกูเรียกว่าซองแหละ โคตรเทพโคตรอันตราย ฟังนั่นขายังนะ มีอะไรฆ่าบ้าง
พี่พ่อมึง
อ่าได้ได้ได้จากนั้นมึงเจอเบลเลสขามฝาก ว่าแมงมุม
โอ้ย อย่าคาปิสอิชิบาระ
คอยหลอดเอ้ยคอยบลอดคอยตายไวๆไหนดูสิ
ไปบุกเกาะแม่งเลยดิ มึงก็มาดิ
มาดิเหี้ยมีแต่ซอมบี้มึงสิบุกฮีแม่ยังกัน
บุกจริงนะบอกไว้ก่อน
เออจะรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่ จะอ่ารอ ว้าวชื่อใครวันนี้มาดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามึงเห็นไหมในมือกูอะไรไอ้สัตว์
กูไม่อยากสติเพื่อน
สันติไอ้เหี้ย สันติไอ้เหี้ยสันติพ่อครัว มาโอ้เหี้ยตายจริง
เอาเดี๋ยวโอ้
มึงเก็บของเอาแล้วกันนะ
โอ้ยเหี้ยกูยังไม่รู้สึกเกลียดเลยนะ
เดี๋ยวความรู้สึกจ้าอยู่บนเรือนี่แหละอยู่ใต้เรือนี่แหละ ของเนี่ย
เหรอ
โอ้แม่งเอาดาบไม้มาไฟยัดแม่
โอ
กู
้ บั๊ก
เอามึงบอกจะมาบุกกูกันบ้านนะกูไม่มีผิดนะมันคือการป้องกันตัว เข้าใจ
โอ้ยผมบอกเลย
เอาไอ้เหี้ยกฎหมายกฎหมายประเทศไทยก็ประมาณนี้แหละ
เออ ว่าสร้างแบบใหม่มันมันบั๊กอะ
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาแบบไม่กับแบบไม่เอาตัดเอ้ยเออเอาเอาเอาเหี้ยนี่หาเรื่องกันเริ่มต้นเกมเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยกูเห็นแมงมุมว่ะ
แรงง
สงสัยสิบักสงสัยสิบักจากแมปก่อนมั้ง กูมีต้นอันนี้เลย
ไม่บั๊กครับ เปลี่ยนเวอร์ชันไหมเอาดีๆ
บอ เล่นน้ำกันยาก
เออก็ว่าอยู่
ภารกิจกูแต่ละแล้วอยู่อะสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
เจ๊แน่ จะได้เรียกว่าภารกิจ
เอาวันแรกไอ้เหี้ยที่จริงก็ไม่วันแรกหรอกไอ้เหี้ยเล่นไปเรื่อยเล่นไปมั่วกว่าไอ้เหี้ย ไม่วันแรกไอ้หลาย อี พี แล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าคนคนมาเล่นครั้งแรกเออ
อ่าอันนี้เริ่มไม่เริ่มไม่เราที่ลาดอะไรเหี้ย
เพราะว่าต่อไปมันก็ไม่เหมือนแบบนี้
อ่าเรียบร้อยตัดใหม่ สร้างที่อยู่ ขอแค่มีเตียงก็พอละมื้อนี้
ก็ว่าอยู่
ภารกิจหลักๆในการเล่นเกม Minecraft กูคือแบบ มาเพื่อเอ้ย เอาไอ้เหี้ยนี่มีปัญหากูละไอ้เหี้ยมา ไปไหนไอ้เหี้ยฮะ ไอ้สัตว์
วิ่งดิรออยู่ทำคุยเลยล่ะวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งอยู่อยู่ทำคุยเลยล่ะ
วิ่งกูยังเห็นมึงอยู่ตรงนี้เลย อยู่ไหนเยอะนะ ไอ้เหี้ยกูแหลกมากเลยอ่ะหยุดวิ่งดิสัตว์ กูไปหาทำเลดีๆในการสร้างบ้านครับ
มาตีสู้เขาด้วย ก็ว่าอยู่ สู้เขา โอเคได้ได้ เดี๋ยวจะลองไปหาทำเลดีๆอยู่
โอ้โหกูได้ละกูไปอยู่ แบบ มึงเคยเบิ่งหนังเรื่องอะไรใช่ปะจอห์นวิกอยู่ปะ
เฮียยาเนี่ย
นั่นแหละบ้านกู ดำน้ำลงไปทำแมวเลยวะ
เอ้ยไอ้นี่นะครับผมโดนผมโดนเดเมจตี
อ่า
เออไม่ใช่
กูไปละหุ้ยในป่าในป่าเลยกับอุ้ย อ๋อในป่าเลยก็ดีกัน
มาขาคุณในเม็ดอ่ะคุณบอกละ
มึงเป็นยัง
มาขาคุณก่อนเลย
เป็นไร มึงจมน้ำตายดีเหรอเออสำลักน้ำตายไอ้เหี้ย
ไม่ตายสิ
เออ
อ่าลาก่อนนะครับโลกนี้
เอาเหี้ย
แล้วดูวิญญาณ
กูคือกูคือโปรเป็นโปรเกมเมอร์ pro player แล้ววะ
เป็นเพียนั่งกับมึงไม่มีแต่ปัญหา
บ่เกี่ยวกูว่าโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่โทษโทษโทษกับคุณจะตาย
ดีสำหรับ
แรมแรมหนึ่งจุดแปด
งานแรมที่มาเดือนค่ำ
เออ
โทรศัพท์ พันสอง
เออเออตายไป
อืม
ตายไป
คอยเจออ่าออกจากเกมเรียบร้อย
นี่ขอไม่
เออ แม่งทำให้กูแหลกด้วยนะไอ้เหี้ย
โอ้ครั้งแรกมันมีปัญหาโอ้โหหนักเลย
อ่ะกูสู้ไอ้เหี้ยกูได้บ้านกูละไปละ หาให้ได้ซะนายแน่จริง อ่ะ อยู่ใสวะเนี่ย ฮะ นาบ อยู่ใส
เออ
เออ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 
อยู่ระหว่างมันบั๊กอะนะ
อ๋อเห็นละ คอยหลอด
โอ้โห
โอ้ บักยังอีกยืนยืนแลนๆเข้ามาใกล้ๆกูนะบอกกันว่ากะ เออ
เออ โอ้โห
กูอยากเบิ่งคลิปมึงเหลือเกินมึงสิบัก
ที่ดินพอละไม่เล่นมากละ
อืมเรียบร้อย เออ นั่นตายแต่วะ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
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 ตายเหรอ
เฮ้ยกลับมาเป็นปกติเลยว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
โอเคครับกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะ
เออเหี้ย ไม่ปกติไอ้เหี้ย เป็นคนที่ไม่ปกติ
ไม่ กูเคยบอกมึงว่ากูปกติ
เออเหี้ยกูไปอะไรสัตว์
โอเคเอาใหม่ไม่ปกติ
เออ เออ ไม่เคยปกติสักรอบไอ้เหี้ย
เอาเชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหปลาหมึกลอยฟ้า
เออนั่นแหละกูเคยเจอไอ้เหี้ย
ปลาหมึกลอยฟ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ปลาหมึกลอยฟ้า
ขอให้โชคดีไอ้เหี้ย
ปลาหมึกลอยฟ้า
จากนั้นมึงก็เจอแบบ
เวอร์ชันศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์จะไปหาเลยนะครับ ที่เยี่ยมมันกา
อ่าขอให้โชคดีแล้วมึงก็อันสิบเจอปลาหมึกลอยฟ้ากันนั้นนะ
โอ้โหหมึกลอยฟ้า
มึงจะอยู่ในเซิร์ฟกูป่ะนี่
ฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่มันก็มีสองคนเหรอวะน่ะ
เออ
เออ
มึงอยู่ไหน
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนไหนของโลกวะเอ้า ขอให้โชคดีกูสร้างบ้านแป๊บ
โอ้โห โอ้โหตั้งแต่เล่น Minecraft มากูไม่เคยลำบากเลยสักครั้งมาก่อน
โอ้ยเหี้ยไม่ลำบากไอ้เหี้ยเล่นอมตะไอ้สัตว์
ไม่ไม่เล่นเอาชีวิตรอดเลยนะบางคนที่ไม่เคย
เรียบร้อย
คนเดียว
กูไปตามหาวันพีชเลยเหี้ย
เออ เออ
วันพีชน่ะไม่มีอยู่จริงหรอกโรเจอร์มันโม้ อยู่ไหนวะ อยู่ส่วนไหนของโลก ตอบด้วย เมเดเอา อยู่ส่วนไหนของโลกนะ อ่าไอ้เหี้ยกูจะตามหามึงแล้วกูจะฆ่ามึง
กูมาอยู่
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยดูเหรอไอ้เหี้ย
มีแค่หมัดอะมีแค่หมัดกูสู้ได้นะเอาดี
กูก็มีแค่หมัดกับไก่ เออไอ้เหี้ยความรักมันคือปิ้งไก่
ๆเอาใหม่เลย เอาหมัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย ชื่อไม่ขึ้น เอ้ย